สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พอดีมีเวลาว่างนะคะ สอนก็เลยอยากจะมาทำคลิปนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปมา เฮ้ย นานมากแล้ว วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาทำคลิป แล้วก็แชร์ประสบการณ์สอนเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ สอนจะพูดถึงเกี่ยวกับน้ำผลไม้นะคะ คือหลายคนถามเข้ามาว่าพี่คะหนูก็ดื่มแค่น้ำผลไม้อะ ทำไมอะ ทำไมถึงดื่มไม่ได้หรืออะไรยังไง คือสอนจะบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้นะคะ มันก็ดี แต่แค่อยากจะบอกว่า ถ้าเราดื่มน้ำผลไม้เพียวๆอะ เราก็จะได้แค่น้ำตาลจากผลไม้ที่เราดื่มอะค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นสอนก็เลยอยากจะบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะแบบแอดอะไรเข้าไปอย่างเช่น อย่างของสอน เอายกตัวของสอนแล้วกันนะคะ ถ้าสอนดื่มแค่น้ำแอปเปิลสีเขียว แอปเปิลเขียวนะคะ สอนก็จะได้แค่น้ำตาลจากแอปเปิลเขียว แต่ตัวนี้สอน add cucumber ใส่มิ้นท์เข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะสุขภาพมากขึ้นนะคะ คือประโยชน์มันจะเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่น้ำตาลเพียวๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสูตรที่สอนใช้กับตัวเองตลอดนะคะ ไม่ว่าสอนอยากจะดื่มอะไร สอนก็จะพยายามแบบดัดแปลงนิดนึง อะไรที่ลดได้ก็ลด อะไรที่เพิ่มได้ก็เพิ่มอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเราก็ยังต้องการแบบความอร่อยเนาะ เรายังก็ยังต้องการน้ำตาลอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นสอนก็เลยแนะนำว่าอย่าพยายามดื่มแค่น้ำผลไม้เพียวๆนะคะ ให้พยายามแอดอะไรเข้าไปผักผลไม้ หรือว่าจะใส่เซเลอรี่ก็ได้ หรืออะไรก็ได้แล้วแต่สูตรแต่ละคน แต่นี่เป็นสูตรของสอนนะคะ ก็คือใส่มิ้นท์เข้าไป แล้วก็ใส่ cucumber เข้าไปด้วย ไม่ดื่มแค่น้ำแอปเปิลเพียวๆนะคะ เพราะว่ามันจะได้แค่น้ำตาลจากแอปเปิล มันจะไม่ได้แบบ เอ่อ ประโยชน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามได้นะคะ อย่างของสอนก็สอนใส่ อ่า cucumber สอนใส่มิ้นท์ ใส่แอปเปิลเขียวนะคะ มิ้นท์นี่คือใส่แค่นิดเดียวนะคะ ถ้าใครไม่ได้ชอบกลิ่นมิ้นท์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะฉุนแล้วแบบกินไม่ได้อะไรอย่างงี้ ใส่แค่นิดเดียวนะคะ ก็เอาไปลองดูนะคะเพื่อนๆ รับรองว่ามีประโยชน์และก็ได้สุขภาพแน่นอน บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่